การบูรณาการทางด้านการเงิน 1. แอปพลิเคชัน Mobile Banking บนสมาร์ทโฟนหรือเว็บไซต์ทำธุรกรรมทางด้านการเงิน เช่น โอนเงิน การชำระเงิน ไม่ต้องเสียเวลา 2. บล็อกเชน ปลอดภัย มีความน่าเชื่อถือ และมีการเข้ารหัส ไบโอเมตริก ยืนยันตัวตน เวลาสมัครแอปพลิเคชันทางด้านการเงิน เช่น Bitkub 3. IoT เช่นมือถือและการ์ดนาฬิกา เป็นอุปกรณ์ที่สามารถนำมาใช้ในการชำระเงินได้อย่างดี 4. Big Data จัดเก็บข้อมูลการเงินของผู้ใช้ เช่น ประวัติการใช้เงิน ซึ่งสามารถจัดเก็บบนระบบคลาวด์ที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเข้าถึงได้สะดวกและยืดหยุ่นอย่างมาก 5. ระบบปัญญาประดิษฐ์ ช่วยการวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้เงิน 6. โทเค็นหรือเหรียญอิเล็กทรอนิกส์ หรือพวกเงินเสมือนจริง เช่น True Money ใช้กับ Lotus Big C 7-Eleven หรือตู้เต่าบิน Lazada Top ที่เซ็นทรัลเป็นต้น ตัวอย่าง บริษัท ABC นำเทคโนโลยีมาใช้ในการปรับปรุงกระบวนการชำระเงิน เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายแก่ลูกค้า เช่น 1. ระบบรับชำระเงินผ่านสแกนบาร์โค้ด โทรศัพท์มือถือหรือบัตรเครดิต Visa Mastercard หรือ American Express ทำให้ลูกค้าสามารถชำระเงินได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย 2. แอปพลิเคชันการโอนเงินทางออนไลน์โดยตรงผ่านโทรศัพท์มือถือ โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตหรือบัญชีธนาคาร เช่น True Money Rabbit Line Pay พร้อมเพย์ AirPay 3. ร้านค้าออนไลน์ช่วยเพิ่มยอดขายและความสะดวกสบายให้กับลูกค้า เช่น Central Shopee Lazada Tiger Air Air Asia นกแอร์ Lion Air 4. ระบบร้านค้าออนไลน์สามารถจองโต๊ะรับออเดอร์ เช่น Food Panda GrabFood Line Man Robinhood เป็นต้น 5. ระบบจัดการส่งใบเสร็จอัตโนมัติ สามารถเรียกเก็บเงินได้อย่างรวดเร็ว ง่ายดาย ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน หรืออีเมล ต่อมานะครับเรามาดูการบูรณาการการจัดการทรัพยากรมนุษย์ เช่น 1. ระบบจัดการข้อมูลบุคลากร พนักงานเงินเดือน การวิเคราะห์ผลการปฏิบัติงาน ขอยกตัวอย่างชื่อโปรแกรมนะครับ ชื่อแรกคือ SAP Success Factor 2. Workday 3. PeopleSoft 4. ADP Workforce Now 5. Bamboo HR 6. Kronos Workforce Ready ถัดมานะครับข้อ 2 การทำงานร่วมกันในรูปแบบออนไลน์ การสนับสนุนการสื่อสารระหว่างทีม หรือการจัดการโปรเจกต์ในรูปแบบออนไลน์ ขอยกตัวอย่างชื่อโปรแกรมที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ เช่น Basecamp Zoom Airtable Google Doc Google Sheet Google Slide หรือ Microsoft Teams Dropbox Paper Word Online Excel Online PowerPoint Online และ OneNote Online เป็นต้นครับ 3. แอปพลิเคชันบุคลากรสามารถเข้าถึงข้อมูลยื่นคำร้องขอลา เช่นโปรแกรม Leave Date Tracker Zenefits Leaveboard หากเราต้องการที่จะตรวจสอบเงินเดือนนะครับ เรามีโปรแกรมดังต่อไปนี้นะครับ Gusto Paycom ADP Mobile Solution ต่อมานะครับ หากเราต้องการส่งข้อความและแจ้งเตือนที่สำคัญ ขอยกตัวอย่างชื่อโปรแกรมนะครับ Evernote Reminder Google Keep Wunderlist เป็นต้น ตัวอย่างบริษัท ABC ได้นำระบบ ERP หรือที่เรียกว่า Enterprise Resource Planning มาใช้เพื่อแก้ปัญหาของกระบวนการการผลิต และปัญหาการสื่อสารระหว่างพนักงาน ที่ได้จัดการวางแผนการใช้ทรัพยากรต่างๆขององค์กร ซึ่ง E ย่อมาจาก Enterprise คำว่า Enterprise เองเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ ประเภทแรกประเภทของอุตสาหกรรม หรือประเภทที่ 2 ประเภทของการให้บริการ หรือองค์กรประเภทที่ 3 คือองค์กรซื้อมาขายไป และ R ย่อมาจาก Resource เท่ากับ Man Machine Material Method ซึ่ง Man เนี่ยก็คือคน Machine ก็คือเครื่องจักร Material ก็คือวัสดุหรือวัตถุดิบ และสุดท้าย Method ก็คือกระบวนการนั่นเอง ส่วนตัวสุดท้ายคือ P ย่อมาจาก Planning ครับ คือการวางแผน เรามาดูกันนะครับ ERP เนี่ยเอามาแก้ปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งหลักการของ ERP จะเข้ามาแก้ปัญหาหลักๆ 6 สิ่งในองค์กรนะครับ หรือที่เรียกว่า PIECES P I E C E S PIECES นะครับ P ตัวแรกย่อมาจาก Performance คือกระบวนการที่ผลิตล่าช้า แล้วก็มาปรับปรุงให้กระบวนการผลิตเนี่ยสามารถผลิตได้ตามออเดอร์และตรงตามเวลานะครับ อย่างที่ 2 ตัว I ย่อมาจาก Information ข้อมูลที่มีความผิดพลาด ถ้าเราเอา ERP เข้ามา เราสามารถปรับปรุงข้อมูลให้มีการ up to date และมีความแม่นยำมากขึ้น สามารถทำให้การสื่อสารของพนักงานในบริษัท สามารถเข้าใจได้อย่างถูกต้อง ซึ่งอันที่ 3 เรามาพูดถึงเรื่องของ effectiveness ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพของพนักงาน เราสามารถใช้โปรแกรม ERP มาทำให้พนักงานสามารถทำงานได้ถูกต้องมากขึ้น ส่วนตัวที่ 4 นะครับ ย่อมาจากตัว C มาจากคำว่า Control เราสามารถควบคุมค่าใช้จ่าย สามารถควบคุมทรัพยากรได้ และตัว E ย่อมาจาก Economics หรือเราสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตได้โดยควบคุมค่าใช้จ่ายนั่นเอง ส่วนตัวสุดท้าย S ย่อมาจาก Security คือการจัดเก็บข้อมูลให้ปลอดภัย เช่น ถ้าเรามีข้อมูลขนาดใหญ่ ๆ เราเก็บไว้นานๆ อาจจะทำให้ข้อมูลเองเนี่ยเกิดการเสียหายได้ ฉะนั้นระบบ ERP ถึงออกแบบการจัดเก็บข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ รักษาข้อมูลให้มีความยืดหยุ่น ไม่ให้เกิดความเสียหายได้ง่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ช่วยลดการซับซ้อนและการผิดพลาดของข้อมูล 2. ลดปัญหาการสื่อสารและการทำงานร่วมกัน 3. เข้าใจความเข้าใจของพนักงานทำงานได้มากขึ้น 4. จัดการทรัพยากรมนุษย์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้ นี่ก็คือเนื้อหาของหัวข้อการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และการบูรณาการ จะทำให้ผู้เรียนเข้าใจและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานสำหรับหัวข้อถัดไปจะเป็นแนวโน้มการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนไปติดตามกันนะครับ